โหดูเมืองดิ ไอสัตว์อัพ patch ใหม่ ต้องรีบไปเปิดรายการแล้ว นอวิทไม่ได้ โหคนเต็มเลยเฮ้ยเดี๋ยวดิ ไปบอกไออันก่อนดีกว่า มันจะรู้ไหมเนี่ยว่าอัพ patch ใหม่ อันอันเฮ้ยตื่น
เออ
มีข่าวดีจะมาบอก
ไปเลย
เกมสองหางเนี่ยเขาอัพ patch ใหม่กันเว้ยรู้ป่ะ
แพท แพทใหม่แพทอะไรมันไม่มี
ก็เนี่ยเขาอัพ patch ใหม่
ไหน ไม่มีแพทใหม่อะไรไม่มีโอ้พี่มั่วแล้ว
ลองไปเช็คเนี่ยดูเมืองดิเมืองเป็นเอาสวัสดีพี่ปกเอามาจากไหนเนี่ย
<laughs>
<laughs> เนี่ยดูดิดูฟักทองลงศพเต็มเลยเนี่ย
อ๋อคือนี่ไงช่วงนี้ฟักทองล้นตลาดเขามาไว้หน้าบ้าน
เอาแล้วลงศพอะลงศพ
ศพช่วงนี้คนเขาไอ้เลิกเล่นกันไปเยอะไงพี่ก็เลยแบบว่าขาย
อ๋อ เฮ้ยไม่ไม่เชื่อจริงเหรอเนี่ยดูเมืองดิหมอกเป็นสีม่วงเนี่ย
กลางคืนแล้ว
กลางคืนแล้ว
ดึกแล้ว
โอ้
บ้านกับห้องนอนนอนไหนเอาหลักฐานมาดูไหน
โอเคกูยอมเลยกูยอมแพ้มึงนอนต่อไปเลยไป
โอเค
หลับไปไม่ต้องตื่นขึ้นมาแล้วนะ เฮ้ยลองไปดูในเว็บดู
อ่า
นะ เฮ้ยเฮ้ยบ้านมีคอมป่ะ
เออมี
เออขอเข้าเข้าคอมหน่อยดิ จะ
อ่าอ่า
ดูหน้าเว็บอะ นี่เอาคอมโอเคเปิดจอดู นี่ไง
เฮ้ยจริงด้วยมันเป็นไปได้ไงเนี่ย
<laughs> สวัสดีครับผมมาอยู่กับผมเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเอฟเฟกต์ก่อน เดี๋ยวไหนไหนวะ มาอยู่กับผมนะครับ RocKsword กับเกมสิบสองหางออนไลน์นะครับแล้วก็และนี่คือ patch หกจุดศูนย์ศูนย์ นะก็ไม่ได้ถ่ายตั้งแต่ patch ห้าจุดเก้าหนึ่งเอ้ยตั้งแต่ปิดเทอมที่แล้วมาถ่ายอีกทีปิดเทอมนี้เลยนะ patch นี้ก็จะเป็น patch ฮาโลวีนครับผม patch ไม่ใหญ่มากนะแต่ที่เด่นๆใน patch นี้ก็คือ บอสใหม่นั่นเองครับ ก็เป็นกิลบอสใหม่นะ จะมาลองกันว่าเป็นยังไง patch ฮาโลวีนก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูเมืองนะครับ แล้วก็ ดูของ ของขายมันก็ปกติอ่ะ มันก็กล่องมูแล้วก็กล่องสุ่มทั่วไปนะครับ เหมือนทุกปี บทนี้มันค่อนข้างวุ่นวายเว้ย เอาพี่ปกอะไร เอาปก โยพี่ปก อืม ทักมา ทำไมตอนไม่ถ่ายตอนอยู่นิ่งๆไม่อัดนี่มันไม่ทักกันเลยวะ มาทักกระซิบเอาตอนออกคลิปทุกที วุ่นวายจริงเว้ย ก็สำหรับ mission บอสนี้นะครับ มีชื่อว่า Pythagorean Plan เปิดที่ทำการเมืองแสงครับ ช่วงเทศกาลนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือหมดฮาโลวีนไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ลงแล้วครับ ผมก็เลยอัดสักหน่อยดีกว่า นะ เลเวลขั้นต่ำก็เวลหกสิบหกครับ มีรางวัลกิจกรรมด้วยฮะหนึ่งชิ้น ไม่รู้เป็นประดับหรือว่าอาวุธอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ละ อ่า ไม่รู้ดิ พาเดินเล่นในเมืองแล้วกันเนาะ โอเค งั้นก็ไปกันเลย <laughs> เอา เย่ <laughs> แบบบาย โอเคครับไป ไปละ ไปละ นี่ตัวเมืองก็ไม่มีอะไรครับ นะ เออเดี๋ยวผมเปิดชื่อก่อน คนมันไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่ละ เออ โอเค เดี๋ยวผมลืมเปิดอะไรบอกว่าวะ เปิดแล้วนี่หว่า อืม ก็ช่วงนี้เด็กก็ยังขอเงินเหมือนเดิมเลยนะ เมื่อกี้ผมเดินผ่านก็มาแล้ว สองพัน จี คนแรกไม่ให้ครับ ต่อไปคนที่สองมาอีก สองพัน จี อ่ะ กูให้ก็ได้อะ พอสักพักหนึ่งแม่งเดินมาอยู่ด้วยกัน เอาเชี่ยพวกเดียวกันนี่หว่า สัตว์ ก็เซ็งเลยไม่เป็นไรครับ ปล่อยมันไป ยังมีโลงศพ มีอะไรเยอะเหมือนเดิม ดูประมูลกันหน่อย ประมูลนี่ของไม่มีอะไรเหมือนเดิมครับ เมืองก็เหมือนปีที่แล้ว ผมไม่รีวิวเมืองอะไรมากดีกว่า ฟักทองนี่มันเพิ่มขึ้นมาแล้วเปล่า หรือผมคิดไปเอง เฮ้ย เดี๋ยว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  ไอ เออสงสัยจะคิดไปเอง อ่า มีกระต่ายกับแมวอยู่สองตัว มันวิ่งเล่นกัน อ่า ฟักทองใหญ่นี่ก็เหมือนเดิม มีใครอยู่ไหม ไม่มีใครอยู่เลย ก็ไม่มีอะไรจริงๆ เออ ก็มีแลกของนะ ปกติ ก็มันจะมีกิจกรรมสุ่มในเว็บครับ นี่ของฮาโลวีนก็เพิ่มขึ้นมา แล้วอันนี้มันเพิ่มขึ้นมาเปล่าวะ ไอ้พวกอัญมณีเนี่ย หรือว่ามีนานแล้ว น่าจะมีนานแล้วนะ เดี๋ยวไปรอลงบอสดีกว่าครับ เย้ มีบอส สามสี่อย่างเลย ลงนี้ก่อน ฮะ ฮาโลวีน คือถ้าถ้าไม่ลบเกมแล้วลงใหม่นี่คือ มันจะเล่นไม่ได้เหรอ แบบ ผมอ่าน ที่เขาพิมพ์พิมพ์พูดกันเมื่อกี้ก็คือ สมมุติมีคนไม่ลบลงใหม่ อยู่ในห้องนี้คนเดียวเนี่ย คือจอขาวทั้งห้องเลยเหรอ ชิบหายแล้วไง ขาวเปล่าวะ โอ้โห เอฟ พี เอส เหลือศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง yes เค เล่นได้เว้ย เล่นได้ใช่ไหม ทำไมกระตุกอย่างนี้ <laughs> ทำไมกระตุกจังวะเดี๋ยวปิดแฟลชแป๊บนึงนะครับเฮ้ยมาแล้วโอ้โหมาแล้วเล่นไงเนี่ยเจาะก่อนแล้วกัน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแหลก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 จริงจังอะทำไมแหลกจังวะ ไปที่นี่โอ้โหลบชิบหายแล้วอย่าอาร์ตเคนสัน ฮือ ทุกคนไปไหนกันหมดเนี่ย เราต้องไปตีเอ้ยอย่า เดี๋ยวทำไมกูตีตัวนี้ตัวเดียววะไปหาเพื่อนๆก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวมียาเลือดมาครับเฮ้ยมีเอ้าใช้ไม่ได้ ใช้ยาเลือดไม่ได้ โอ้โหเพื่อนตายไปสองคนแล้วครับเท่าที่เห็นนะ ลบเพิ่มเลือดไงเนี่ยแก่ไม่มีด้วยห้องนี้โอ้บอสโอ้บอสบอสตัวใหญ่ บอสจะตัวใหญ่ไปไหม โอวกช่วยอะไรได้ไหมเนี่ย skill หมดเลยครับ โคตรเกรียนอ่ะบอสนี้ เอาไงเนี่ยเฮ้ยของไทม์ไงของไทม์เคของอื่นโอ้ เพิ่งใส่ได้สองวิตายเลยเหรอ <laughs> ไปดูที่กิ้งก่าครับ กิ้งก่าสุดจะอึดของเกมนี้นะ กิ้งก่าเป็นอะไรที่แท้งมากเลย King of Hack ครับเหลืออยู่คนเดียวมันเนี่ยเหลือแมวเหลือวาน เอาวานไม่เหลือแล้วครับ เหลือกากับแมวที่วิ่งอยู่ นะก็กา reverse ติดไปเรียบร้อยครับ โอ้โห reverse double reverse เลยฮะ ดูดเลือดกับ reverse ไง คงไม่ได้ตายกันแล้วครับ แล้วถ้าใครวิ่งล้อให้แล้วขอไปกดเรื่อยๆนะครับเผื่อจะเจอใครที่อยู่ไกลๆ กาเลือดเหลือเจ็ดร้อยแล้วหกร้อยแล้ว reverse เอ้า <laughs> อ๋อนิ่งไม่กดซ้ำนี่เองโอเค แท้งจริงอะไรจริง แหมผมนี่อยากรี อยากลองรีเป็นหมาทองมาสู้ดูครับเอาตายห่านเลย เอออยากรีเป็นแบทแท้เป็นหมาทองมาสู้ อยากรู้ว่าเป็นไง เอาละครับผมเป็นดาร์กวินแล้วนะฮะ ก็มาดูกันว่า <laughs> จะเข้าได้หรือเปล่าเราจะจอขาวหรือเปล่าจะมีใครไม่ได้ลบลงใหม่แล้วเนียนหรือเปล่า มีไหม ไม่เอานะ ไม่ หยุดอัดแป๊บ เพราะแฟบเปล่าวะ โอ้โห เอฟ พี เอส นิ่งเลย โอ้โหนั่นไงจอขาว ไอสัตว์เอ้ย
Here, try this.
เย็ดเคได้แล้วเว้ย <laughs> สินซุนฟูอ่ะ คราวนี้พวกเจ้า เขาจะได้พวกเจ้าจิ้ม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 ไอ้แมตตี้นี่จิ้มอย่างเดียวเลยฮึไม่มีใครสามารถหยุดการมาของพวกข้าได้หรอก ไอ้พวกนี้มันเป็นใคร โอ้โหสี่ร้อยเปิดก่อนเลยเหรอ แต่อู้อู้ร้อยห้าสิบมาจากไหนนี่เอาเก็บ เอส พี ก่อนนะฮะตอนนี้ เก็บ เอส พี ก่อนโอ้โหเลือดหายไปแล้ว เอส พี อ่ะเอากดยาไม่ได้ลืม อู้เดี๋ยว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  ตูเลือด เลือดโอ้โห อย่าพึ่งนะเว้ย อย่าอย่าอย่า อู้อู้ เอส พี เอส พี เฮ้ยอย่าเลือดเลือดเลือดไม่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 กดใช้ยาไม่ได้เนี่ยประเด็นเฮ้ยเดี๋ยว Second Wind กูมีเอ้า กูลืมไปว่าผมรีเป็น Dark Wind แล้วผมลืมไป โอ้แล้วทุกคนในห้องตายหมดแล้วครับเหลืออยู่ไม่กี่หนอ โอ้โห
Hey, try some of this, dude.
เย็ดเค ได้แล้วเว้ย ในรอบ รอบนี้ขอให้ร่างทองทันทีเถอะโอ้โหหลบ หลบแทบจะไม่ทัน ไม่สนใจใครโอ้วานมีวานอมตะครับผมโดนลบไปเรียบร้อยแล้วครับผม ชิบหายแล้วโอเควิ่งรอ เอส พี ก่อนใครตายก็ไม่สนใจแล้ว นะ ยี่หกโอเคได้อยู่ เฮ้ยชิบโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้จากไหนวะ อือหือโอ้โว้เอาเลือด เลือด <laughs> เลือด เลือด เออ โอ้โห เฟลเหมือนเดิมอะ เออ เอาละครับตอนนี้เวลาก็หมดแล้วนะครับนี่ก็เป็นรอบสุดท้ายที่เราจะได้ลงครับ เราจะมาต่อสู้อย่างสมศักดิ์ศรีทุกทีนะครับผม มันจะมาจิ้มส้นตีนอะไรล่ะ ฮะ ไอ้เฟ เรามีแผนกันว่าจะจัดการไอ้เฟก่อนนะครับอย่ารวมกลุ่มกันเด็ดขาดครับผมไม่งั้นค่าเฮดมันจะมั่วตัวกระลัวกันเลยที่โอ้โหสี่ร้อย เคาน์เตอร์เลยฮะอย่างงี้ รอเคาน์เตอร์อู้สามร้อยอู้บอกว่าอย่ามารวมกัน Second Wind เจทันเว้ย โอ้โหเอา เดี๋ยวนะเฟยอยู่ไหนเนี่ย อูเฟยทักอู้ เฟยอยู่ไหนไม่รู้โดนห้าร้อยแล้วโอ้โหแล้วค่าเฮดมาอยู่ที่กู ไอ้ย่อ โอ้โห เล่นไม่เป็นจริงๆว่ะ สวยแล้วไง นั่นเหลือกระต่ายโอ้โหกระต่าย เออว่ะกอก้อนติดนี่ว่ะ ไม่โอ้ไม่ใช่แต่แรกวะเนี่ย ถ้ากอก้อนบอสใหญ่ได้ทุกตัวนี่แบบโอ้แจ่มเลยอะ ยังไม่เคยเห็นพวกนี้ เค โอ ด้วยครับ นะบอสก็หมดแล้วด้วย ก็คงต้องจบคลิปไว้แค่นี้ใช่ไหม RocKsword ซากศพอยู่ตรงนู้น โถ่เอ้ย เอาละครับก็ต้องขอจบไว้แค่นี้นะครับ ถ้าเกิดได้ลงรอบหน้าเนี่ยผมก็จะอัดอีกครับลงทุกรอบอัดทุกรอบอะเอาให้ผ่านนะครับนะ ก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับก็ลาไปกับตุ่นน้อยเลิฟๆนะครับโอเคฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า ไปละบ๊ายบาย
Creatures right here, looking through the window.